สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป้านาถขอนำเสนอนะคะ สตังทอนนะคะ สตังทอนพลิกชีวิตค่ะ สตังทอนพลิกชีวิตหมายถึงอะไรนะคะ ชมกันนะคะ ตังทอนนะคะ เงินทอนที่รับมาจาก การซื้อของนะคะ ค่ะ พลิกดูพศนะคะพศดังต่อไปนี้นะคะ เป็นเหรียญหายากและแพงนะคะ สตังทอน จะมีมูลค่าไม่ใช่สตังทอนอีกต่อไปนะคะ เหรียญในรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญในรัชกาลที่เก้าเหรียญตังทอนเหรียญปกติอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ เหรียญพศแรกที่ ที่มีราคามากสุดเลยนะคะ จะเป็นปีสองห้าสามหนึ่งค่ะ ที่ปีผลิตผลิตน้อยสุดที่หายากสุดคือสามสามแต่สามสามไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปหวังแล้วค่ะ ค่ะ เอาที่เอาที่ที่เป็นไปได้อะนะคะ ที่ ที่มีแน่ๆค่ะ มีแน่นอนนะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะสิบบาทนะคะสองห้าสามหนึ่งไปแล้วไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ สองห้าสามหนึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ผ่านใช้สภาพ ตัวอย่างอย่างที่ป้านาโชว์อย่างนี้นะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งผ่านใช้ราคาประมาณนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีจริงเจอจริงหาได้จริงค่ะในท้องตลาดนะคะป้านาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้มานำเสนอนะคะ เอาที่แบบเอ่อนำเสนอคุยกันแบบที่เป็นไปได้ จับต้องได้เป็นจริงค่ะ สิบบาทปีสองห้า สามหนึ่งนะคะ เอ่อจำนวนผลิตนะคะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญค่ะ มีมีสู่ท้องตลาดค่ะ อยู่ในระบบหมุนเวียนนะคะ มีนะคะ สองห้าสามหนึ่งนะคะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณนะคะ ผ่านใช้สภาพนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ เหรียญที่สองนะคะ เหรียญที่สอง สองห้า สี่หนึ่งค่ะ สองห้าสี่หนึ่งคือเหรียญนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พศสองห้าสี่หนึ่งนะคะ อันนี้สภาพไม่สวยนะคะ อันนี้นักสะสมยังไม่นิยมนะคะ เพราะสภาพเขาชำรุดนะคะ เห็นไหมคะ เขาชำรุดนะคะ แต่ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะ สภาพที่ดีๆหน่อยนะคะ สมบูรณ์นะคะ ไม่ชำรุด ไม่ชำรุดแบบนี้นะคะ ไม่ชำรุดนะคะ อ่า สองห้าสามหนึ่งนะคะ ซื้อขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ โดยประมาณนะคะถ้ามีนะคะ ขายหนึ่งร้อยบาทนี่คนซื้อท่านแน่นอนค่ะ แต่ไม่ใช่สภาพนี้นะคะ เอ่อ สภาพประมาณนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สองห้าสามหนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยบาท ต่อมาก็เป็นปีสองห้าสี่สองนะคะ พลิกดูนะคะ ตังทอนเลยค่ะ สองห้าสี่สอง จำนวนผลิตนะคะ เมื่อกี้ป้านาถบอกสี่หนึ่งเนี่ย สี่หนึ่งผลิตนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะนะคะ สี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้าน สามหมื่นเหรียญค่ะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะคะสี่สองนี้นะคะ หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญอ่าซื้อขายกันอยู่ประมาณนะคะ สามสิบถึงแปดสิบบาทตามสภาพนะคะถ้า ยู เอ็น ซี เลยก็จะแพงมากค่ะแต่ถ้าผ่านใช้ผ่านใช้น้อยก็จะมีราคาแต่สภาพนี้น่ะเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะได้อาจจะได้ประมาณถึงห้าสิบบาทนะคะขายได้ค่ะนักสะสม ที่ไหนที่เขาขายเหรียญนะคะขายได้เลยไม่จำเป็นต้องป้านาถค่ะทุกคนซื้อหมดค่ะ นะคะสองห้าสี่สอง สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สามเนี่ยค่ะพลิกดูเลยนะคะตังทอนนะคะรับมานะคะพลิกดูก่อนสองห้า สอง สองห้าสี่สาม จำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านหก แสนหกหมื่นเหรียญนะคะเนี่ยค่ะจำจำนวนผลิตนะคะพลิกดูนะคะเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะอาจจะได้ถึงห้าสิบบาทนะคะสวยๆนะคะ สองห้าสองห้าสี่สามสองห้าสามสี่ ค่ะ เนี่ยค่ะสองห้าสามสี่นะคะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญนะคะเจอนะคะเก็บเลยเก็บเลยนะคะมีราคาแน่นอนเกิน หน้าเหรียญแน่นอนค่ะอาจจะได้ถึงห้าสิบบาทตามสภาพนะคะสวยๆอาจจะได้เป็นร้อยนะคะ สภาพนี้นะคะ สภาพนี้นะคะถ้าคนรับซื้อนะคะบางเจ้าอาจจะถูกสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาทได้นะคะ ได้ค่ะเนี่ยค่ะตังทอนหมุนเวียนเนี่ยค่ะ สองห้าสามสี่ สองห้าสามสี่นี่เขาปีลึกอะค่ะปีต้นๆนะคะจะหายากหน่อยค่ะ สองห้าสามสี่แล้วสองห้าสี่สามแล้วสองห้าห้าสามค่ะสองห้าห้าสามนี่ยังยังไม่นานค่ะ ยังไม่นานสองห้าห้าสาม สองห้าห้าสี่ค่ะเอ่อยังป้านาถคิดว่าพอหาได้อยู่นะคะ สองห้าห้าสาม สองห้าห้าสามจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญค่ะแต่ ค่อนข้างหายากค่ะหายากมากค่ะหายากกว่า สี่สี่ เอ่อสี่สาม สี่สามซึ่งหนึ่งล้านหกแสนแต่เอ่ออัตราส่วนที่เจอนะคะสี่สามจะเจอเยอะกว่าห้าสามค่ะห้าสาม หนึ่งล้านเก้าแสนค่ะ เนี่ยค่ะเก็บเลยนะคะอันนี้เหรียญเหรียญที่ใช้ปัจจุบันเลยนะคะเนี่ยค่ะ สี่สี่และก็ห้าสี่นะคะปีนะคะพศ เนี่ยค่ะสองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สี่นะคะจำนวนผลิตนะคะสองล้านหกหมื่นเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะเก็บได้เลยนะคะเอ่อเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าจะขายเจอแล้วขายได้เลยนะคะขายได้เลยมีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะตังทอนนะคะสองห้า ห้าสี่ สองห้าห้าสี่ จำนวนผลิตนะคะ สามล้านเหรียญนะคะ นี่ก็เกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะ ค่ะ เกินสิบบาทค่ะ เอ่อ ถ้าท่านรับตังทอนมานะคะ ท่านพลิกดูนะคะ อย่าใช้นะคะ ใช้ไปก็มูลค่าสิบบาทนะคะ เอาไปขายนักสะสมนะคะ ได้เกินสิบบาทแน่นอนค่ะ สองห้า ต่อไปสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ เก้าล้านสามแสนเหรียญค่ะ ค่ะ นี่ก็เกินหน้าเหรียญค่ะ เก็บได้เลยค่ะ เป็นตัวท้ายๆแต่ แต่ก็ตัวติดหนึ่งในสิบนะคะ สองห้าสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็เอ่อเหรียญเอ่อตัวติดอันดับสิบนะคะ สองห้าสามหก ค่ะ เนี่ยค่ะ สองห้าสามหกนะคะ ตัวติดอันดับ ถ้าถ้าไม่นับสามสามนะคะ สามหกก็เป็นอันดับสิบนะคะ แต่ถ้านับสามสามด้วยก็จะเป็นอันดับสิบเอ็ดค่ะ สิบล้านห้าแสนเหรียญค่ะ จำนวนผลิตนะคะ ราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะ เก็บได้เลยนะคะ หายากแล้วค่ะ หายากแล้วเนี่ยค่ะ เพราะสามหกนะคะเขานานแล้วสภาพเขาก็จะเนี่ยค่ะ ขาแว่นก็จะไม่อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สตังทอนนะคะ สามารถจะทำให้ท่านรวยได้นะคะ ถ้าดูตังทอนนะคะ ดูให้ดีนะคะ ก่อนใช้จ่ายไปนะคะ พลิกดูก่อนนะคะ ตังทอน ตังทอนอาจจะพลิกชีวิตได้นะคะ แล้วที่หน้าเก็บตัวต่อไปนะคะ จากสามหกนะคะ สี่ศูนย์สามหก ปนัดไล่ไล่ไล่ให้ให้ให้ฟังใหม่นะคะ สองห้าสามหนึ่ง สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง สองห้าสามสี่ สองห้าสี่สาม สองห้าห้าสาม สองห้าสี่สี่ สองห้าห้าสี่ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสามหก เกินหน้าเหรียญแน่นอน เก็บได้เลยนะคะ เจอรีบเก็บเลยอย่าเพิ่งใช้นะคะ ใช้แล้วจะเสียดายนะคะ ถ้าท่านใช้ไปก็แค่สิบบาท เพียงสิบบาทเท่าหน้าเหรียญใช่ไหมคะ ถ้าท่านเก็บนะคะ มูลค่าเขาจะมากกว่าหน้าเหรียญไม่ต้องเก็บเลยค่ะ ขายขายนักสะสมค่ะ ค่ะได้ราคาแน่นอน แล้วอันดับต่อไปที่ตามมานะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือ สองห้าสามห้านะคะ สามห้าจำนวนผลิตนะคะ สิบสามล้านเหรียญนะคะ สองห้าสามห้าก็น่าเก็บค่ะ และอีกเหรียญหนึ่งนะคะ สองห้าสามเก้าค่ะ เป็น เป็นเหรียญพศนะคะ ที่ไม่ใช่กาญจนานะคะ จำนวนผลิตนะคะ สิบเจ็ดล้านเหรียญค่ะ ไม่เยอะนะคะ น้อยมากค่ะ มีโอกาสเก็บเก็บก่อนเลยนะคะ อีกเหรียญนึงนะคะสองห้าห้าหนึ่งตัวบาง ค่ะสองห้าห้าหนึ่งตัวบางและสองห้าห้าสองตัวบางนะคะห้าหนึ่งบางผลิตสิบแปดล้านเหรียญค่ะห้าสองบางผลิตนะคะ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญจำนวนผลิตห้าสิบเก้าล้านเหรียญป้านาถขอ ฝาก เพื่อนๆนะคะเป็นข้อสังเกตของป้านาถเองนะคะ ฝากเป็นข้อคิดนะคะ สองห้าห้าสองนะคะจำนวนผลิตนะคะห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่ในระบบหมุนเวียนตามที่ป้านาถหานะคะ หาเจอได้น้อยมากค่ะป้านาถก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะงงๆว่าจำนวนผลิตตั้งห้าสิบเก้าล้านแล้วเข้าไปอยู่ตรงไหน ค่ะ หายากค่ะหาไม่เจอนะคะเอ่อสี่ศูนย์สามหกประมาณนี้หาเจอเยอะกว่านะคะตัวอย่างสี่สี่ สี่ศูนย์สามหก สี่สามยังเจอบ้างนะคะเจอป้านาถเคยเจอเองนะคะเจอบ้างแต่ห้าสองนี่ จะเจอน้อยมากทั้งที่ไม่ใช่ตัวติด จำนวนผลิตก็เยอะ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ่อยังไงทำไมหายไปไหนหรือไม่เอาออกมาใช้หมุนเวียน เยอะหรือยังไงอะไรค่ะฝากให้เป็นข้อคิดนะคะ เป็นข้อสงสัยจากป้านาถนะคะว่า สองห้าห้าสองเขาหายไปไหนในระบบหมุนเวียนทำไมหาไม่ค่อยจะเจอนะคะห้าหนึ่งบางนะคะจำนวนผลิตสิบแปดเหรียญแต่ป้านาถเจอเยอะกว่าค่ะ ห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่งตัวบางป้านาถเจอเยอะมากแต่ห้าสองป้านาถไม่เจออะค่ะไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะอาจจะ ก็ก็เดาไม่ถูกอะค่ะไม่อยากเดาเดาเดี๋ยวผิด นะคะ ค่ะสำหรับคลิป ตังทอน พลิกชีวิตวันนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้านาถขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆมีความสุขกับการสะสมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ